สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ BUC เสื้อผ้ามือสองค่ะ นางค่ะ
น้ำค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดเสื้อโปโลชายแบรนด์ล้วนนะคะ เป็นงาน BR ล็อตยุโรปของเรานะคะ ลูกค้าจ๋าถุงนี้แพ็คนี้นะคะ น้ำหนักอยู่ที่ 25.75 กิโล คิดเป็นกิโลกรัมละ 500 บาทค่ะ ราคาถุงนี้อยู่ที่ 12,875 บาทค่ะ ลูกค้าจ๋าจำนวนตัวนะคะ เราขออนุญาตประมาณการคร่าวๆ 100 ถึง 130 ตัวค่ะ ลูกค้าจ๋าตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ 100 บาทจ้า
ใช่ค่ะลูกค้าจะอะไรคะตัวแรก
ลาคอส
ลาคอด
ลาคอด3 เดือน
ลาคอดคือกัน
ลาคอดบ่
ลาคอดคือกัน
น้ำสมควรลาคอด
เดี๋ยวลูกค้าไม่เชื่อแอนนิดนึง
เดี๋ยวลูกแอนนิดนึง
ใช่เลยอ่ะลูกค้าจ๋าสองตัวแรกเป็นลาคอสนะเป็นแค่น้อยของเรานั่นเองนะคะลูกค้าค่ะตัวนี้แขนสั้นแขนยาวค่ะนะ
ค่ะ ใช่แล้ว ใช่ค่ะ
ปนมาเลยค่ะลูกค้าจ๋าค่ะมาเลยมากน้อยแล้วแต่กระสอบนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าสวัสดีช่วงบ่ายนะคะ ลูกค้าจ๋าบ่ายสามนิดๆบ่ายสามหน่อยๆนะคะ ลูกค้าจ๋าวันนี้ลูกค้าจ๋าไม่แน่ใจนะคะ ว่าช่วงเช้าลูกค้าได้ดูรีวิวแล้วหรือยัง ช่วงเช้าเราพาลูกค้าดูรีวิวบรรยากาศการลงตู้ของเราค่ะ เป็นงานยุโรป ลูกค้าได้เห็นตั้งแต่เปิดตู้เลยค่ะน้ำ
ค่ะ
เห็นตั้งแต่ตัดริบบิ้นเลยค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าหมวดนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าเรามีโอกาสมารีวิวอีกครั้งนะคะสำหรับเสื้อโปโลคุณผู้ชายค่ะ ลูกค้าจ๋าได้แบรนด์ทุกตัวนะ แต่ว่าลูกค้าไม่ได้การันตีเนาะว่าจะเป็นทอมมี่กี่ตัวหรือลาคอสกี่ตัวนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเราก็ไม่ได้การันตีด้วยนะคะว่าจะเป็นงานแท้กี่ตัวงานก๊อปกี่ตัวนี้ลูกค้าต้องไปดูอีกทีหนึ่งนะคะสินค้านำเข้ามาจากยุโรปโดยตรงค่ะลูกค้าจ๋าเพิ่งมากันสดๆร้อนๆเลยนี่จับนานไม่ได้นะ
ค่ะ ไม่ได้
ร้อนมือกันเลยทีเดียว
เดี๋ยวพอง
เดี๋ยวพองกันเลยทีเดียวเพราะว่าเพิ่งมากันเลยค่ะลูกค้าจ๋าลงตู้มาเมื่อเช้าเลยนะคะอย่างที่พี่นางแจ้งนะเมื่อเช้าไลฟ์ตั้งแต่เปิดตู้เลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ฉะนั้นลูกค้ามั่นใจได้เลยที่บริษัทเราไม่มีเปิดคัดเอง
ใช่ค่ะ
ไม่มีเปิดคัดเองไม่มีเปิดแบ่งเองไม่มีว่าตัดจากกระสอบ45กิโลมาแพ็คเป็น20โล30 โลหรือเปล่านะคะลูกค้าจ๋าไม่มีแน่นอน45กิโลก็ยังคงเป็น45กิโล
ค่ะ ใช่ค่ะ
กระสอบไหนแบรนด์เยอะกระสอบไหนแบรนด์น้อยก็ยังคงเป็น45กิโล
ค่ะ
แต่ว่าตัวนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นแบรนด์ล้วนทุกตัวนะคะเพราะว่าเรานำเข้าจากงานยุโรปโดยตรงนะคะโอ้ทอมมี่จ้า
ใช่ค่ะ ป้าอะคอกโคไดบ้างลูกค้าจ๋าอุ้ยใช่ไหมเวลาคอส
อุ้ยแค่น้อย แค่น้อยเรามี 2ตัวเด้
สองโตบ่
ใช่มีลาคอสกับโอ้ยนี่ก็ลาคอสเจ้าของ
อันนี้ลาคอสกับเขาอ่านผิดแม่วันหนึ่ง
อุ้ยเจ้าของแหม
เขาก็บอกแล้วเนี่ย เริ่มจะตีกันแล้ว
เริ่มโอ้ย Dolce Gabbana ค่ะลูกค้าจาก Made in Italy
ออกสำเนียงให้ถูก
อุ้ย Italy
ไม่แบรนด์ก่อนหน้านี้
Dolce Gabbana
อ่ะลูกค้านี้คิดว่าถูกออกเสียงถูก
แต่คิดว่าถูกนะ คิดว่าถูกใช่คิดว่าถูก
ลูกค้าจ๋าหมวดนี้นะคะเป็นเสื้อโปโลคุณผู้ชายค่ะลูกค้าจ๋าแต่บางตัวนะคะคุณผู้หญิงก็สามารถใส่ได้ลูกค้าจ๋ามีทั้งแขนสั้นมีทั้งแขนยาวนะคะลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้โทนสีสันมีคละมาให้นะคะเรื่องไซส์ก็มีคละมาจะเป็นแบบว่าไซส์คนไทยโดยทั่วไปนะคะลูกค้าจ๋าไม่ถึงกับใหญ่มากนะคะไซส์อยู่ประมาณไซส์ M ไซส์ L นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าสินค้าเป็นเกรด A นะคะมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้างนะคะลูกค้าจ๋าสีลอกสีเก่านะคะมีเจอกระดุมแตกกระดุมหายนะคะอาจมีเจอนะคะถึง
ค่ะ ค่ะ
15% นะคะ
ใช่ค่ะ
ขาดเปื้อนดำมีเจอค่ะอะทอมมี่จ้า
อุ้ยเหมือนกันเลยค่ะตัวนี้ก็ทอมมี่
โอ้โห
ลูกค้าจ๋าสวัสดีช่วงบ่ายกันด้วยเข้ามาแล้วนะคะลูกค้าจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดคอมเมนต์กดติดตามเพจของบักได้
เฟดเพอร์รี่ค่ะ
เมื่อช่วงเช้าลูกค้าจ๋าเรามีแจ้งข่าวดีลูกค้าไปน้ำรู้ไหมข่าวดีอะไร
ว่า
เรามี12 12นะ
อ๋อ
ลูกค้าเมื่อช่วงเช้าเรามีแจ้งข่าวดีไปนะคะลูกค้าจ๋าใกล้เข้ามาแล้วนะสำหรับเขาเรียกอะไรนะโปร12 12ของเรานะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋า
แต่ว่า พี่รู้แค่นี้นะคะโปร12 12
รู้แค่นี้เหมือนกัน
รู้แค่นี้นะคะ
รู้แค่นี้เหมือนกัน เบื้องบนสั่งมาว่าโปร 12 12 นะรีบบอกลูกค้านะกลัวลูกค้าพลาดนะคะลูกค้าจ๋า
โปร 12 ใช่แล้วรีบแจ้ง ใช่ค่ะ
ลูกค้าอย่าพลาดนะวันที่12เดือน12นะคะเรามีนัดกันนะคะใครจะอยู่กับ Shopee Lazada ก็ตามแต่อย่าลืมมาหาเรานะคะลูกค้าจ๋าอยากจะบอกว่าเราจัดโปรสุดคุ้มแน่นอนในแต่ละรอบนะคะลูกค้าจ๋าฝากไว้ด้วยโปร12เดือน12นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ อ่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะพี่สิงห์เทให้หน่อยค่ะเดี๋ยวให้พี่เขามาเทให้นะคะลูกค้าจ๋าลูกค้าคะหนึ่งถุงเขาจะมาเป็นแพ็คแบบนี้เลยนะคะถ้าลูกค้าดูรีวิวตั้งแต่ช่วงเช้าจะเป็นแพ็คแบบนี้เลยนะคะลูกค้าจ๋าแล้วก็แต่ละถุงน้ำหนักไม่เท่ากันลูกค้าจ๋าถุงนี้แพ็คนี้นะคะน้ำหนัก
ใช่ค่ะ
25.75 กิโลนะคะคิดเป็นกิโลกรัมละลูกค้าจ๋ากิโลกรัมละ500 บาทนะคะจำนวนตัวเราประมาณการคร่าวๆนะคะลูกค้าจ๋า100ถึง130 ตัวต้นทุนต่อตัวประมาณการนะคะ100 บาทจ้า
ใช่ค่ะลูกค้าจะอะทอมมี่ค่ะลูกค้า
ค่ะ
จะพยายามเดินให้ลูกค้าดูแบรนด์ให้เห็นแทบทุกตัวนะลูกค้าจะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ได้ดูป้ายด้วยนะคะลูกค้าค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ดูป้ายตรงคอแต่ว่าอาจจะมีแบรนด์บ้านเขาบ้างที่เราไม่รู้จักนะคะแต่ก็ยังคงมีป้ายนะคะลูกค้าค่ะต้นทุนตัวละ100พี่นางค่ะ
ค่ะ ตัวละ100
ตัวละ100ลูกค้าสามารถเอาไปต่อยอดได้นะ
ได้อะไรบ้าง ได้เลยค่ะ
ต่อยอดได้เลยเอาจริงๆถ้าไปเร็วไปไว 250 300 350 400อันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะแล้วอันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้น
ค่ะ ได้ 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 ได้
ทางนี้ทางนั้นอาจจะทางนั้นหรือทางไหน
อาจจะทางไหน
ลูกค้าจ๋าอันนี้แล้วแต่กลุ่มแล้วแต่ตลาดอะทอมมี่จ้า
ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าเรื่องแบรนด์เราไม่ได้การันตีนะว่าจะเป็นทอมมี่กี่ตัวหรือจะเป็นลาคอสกี่ตัวหรือจะเป็นโปโลกี่ตัวหรือจะเป็นแบรนด์อื่นกี่ตัวนะคะลูกค้าจ๋าเรารู้แค่ว่าเป็นแบรนด์ล้วนทุกตัวนะคะ
อยากจะบอกว่าไลฟ์นี้เป็นการออกกำลังกายที่ดีมาก
ว่า เพราะว่าเราเดินไกลเดินไปเดินมา
เดินไปเดินมา
ใช่
มันเป็นข้อดีนะ
เราเล่นแบบนี้ไหมไม้ผัดไอ้ไม้ผัดคือพี่อยู่ตรงนี้น้ำอยู่ตรงนั้น
ไหมผัดคือ ให้ตากล้องรับแล้วตากล้องก็โยนกลับมา
ใช่ โยนกลับมา
ซับซ้อนไปพี่นางอ่ะซับซ้อนไปอะโปโล Ralph Lauren ค่ะลูกค้าจ๋าโปโล
ค่ะ
Ralph Lauren นะคะไม่รู้ว่ามีลูกค้าที่เป็นแฟนคลับแบรนด์ใดแบรนด์หนึ่งหรือเปล่านะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าแต่ในนี้รวมๆมาเลยนะคะทั้งโปโลทั้งทอมมี่นะคะ
ค่ะ
Burberry นะคะ Dolce Gabbana ก็มีมานะคะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะเป็นอะไรอีกนะ
ค่ะ บอสบอสค่ะทอมมี่ค่ะโปโลค่ะลูกค้าจ๋าแล้วก็เมื่อกี้เจออะไรนะคะอเบอร์ค่ะลูกค้าจ๋าป้า
อะไรนะบอส วิ Abercrombie ก็มาเหรอ
มาค่ะอุ้ยเดี๋ยว
เรายังไม่เจอแต่ตัวเองเจอใช่ไหม
ลูกค้าหนูเอ๊ะแป๊บหนึ่งเด้ออเบอร์หรืออเมริกัน
ครับ
ค่ะ
ครับครับเอาใหม่
ค่ะ เอาใหม่
ลืมมาเบอร์ไปเมื่อกี้
อ่ะอเบอร์ไม่มี
ได้ใช่ไหม
หรือ ตากล้องบอกว่าหรือ
หรือ
ได้ตากล้องมารื้อเลยค่ะอะไร
ไลฟ์ใหม่ตั้งแต่แรกอ่ะโปโล Ralph Lauren ค่ะลูกค้าจ๋าตัวนี้เรื่องไซส์อย่างที่ลูกค้าดูค่ะลูกค้าจ๋าไม่ได้ใหญ่มากไม่ได้เล็กไปค่ะไซส์กำลังดีค่ะลูกค้าจ๋า S M L
ค่ะ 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 ค่ะ
XL
ค่ะ
2XL อาจมีติดมาบ้างนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้เป็นเสื้อโปโลค่ะลูกค้าจ๋าเป็นงานเสื้อโปโลลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ตามหาเสื้อโปโลคุณผู้ชายมาแล้วลูกค้าจ๋ากลับมาแล้วกับงานยุโรปของเราค่ะเสื้อโปโลค่ะลูกค้าจ๋ามาแล้วถุงนี้แพ็คนี้ลูกค้าจ๋า 12,875 บาทจ้า
ใช่ค่ะต้นทุนตกตัวละ100 บาทค่ะลูกค้าจ๋าหลังจากที่สินค้าหมดไปรอบที่แล้วไม่พอขายวันนี้เรากลับมาอีกแล้ว
ค่ะ ค่ะ อีกแล้ว
ลูกค้าจ๋าบางท่านลูกค้าบอกโอ้ยพี่ขายแต่แบรนด์ล้วน
ค่ะ
พี่เบื่อมากเลยมาเปิด45
ค่ะ
กิโล
จ้า
กว่าจะได้แบรนด์แต่ละกระสอบกว่าจะได้แบรนด์ครบถุงลูกค้าจ๋าหมดปัญหานั้นแล้วเพราะว่าวันนี้เรามีมาให้แล้วค่ะลูกค้าจ๋าเราไม่ได้มีแต่เสื้อโปโลนะลูกค้าจ๋าเราไม่ได้มีแต่เสื้อโปโลกางเกงบอลเราก็ยังมี
ค่ะ ค่ะ มีค่ะ
เสื้อยืดกีฬาโอ้โหอันนี้อันดับหนึ่งเลยนะเสื้อยืดกีฬาผู้ชายค่ะลูกค้าจ๋าก็มีมา sport bra sport bra เราก็มี
มาค่ะ ใช่แล้ว ค่ะ ค่ะ มีค่ะ
หรือจะเป็นกางเกงผ้าลมผ้าวอร์ม
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าก็ยังเป็นแบรนด์ล้วนเราก็มีหรือจะเป็นเชิ้ตโอ้
เชิ้ตค่ะ เชิ้ตแบรนด์เชิ้ตแบรนด์
ลูกค้าจะบอกว่าเชิ้ตสวยมาก
ค่ะ
เชิ้ตมาใหม่สวยมากเดี๋ยวติดตามด้วยใครที่ขายงานเชิ้ตอยากได้งานแบรนด์ล้วนติดตามด้วยนะคะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวมีโอกาสเข้ามารีวิวนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าป๊าดลูกค้าหมวดนี้แหมสุดคุ้มมากเราห่างหา จากแบบว่ารีวิวไปสักพักแล้วลูกค้าจ๋ากลับมาอีกครั้งนะคะ ลูกค้าจ๋ากับเสื้อโปโลของเรา แต่ว่าลูกค้าใครที่ขายอยู่แล้วนะคะ ลูกค้าสามารถนะคะ ซื้อเก็บซื้อตุนได้เลย เพราะว่างานยุโรปของเราไม่ได้มีเข้าบ่อยนะคะ ลูกค้าจ๋า1 ปีเข้าประมาณ 2-3 ครั้งนะคะ
ใช่ค่ะ เข้าเมื่อไหร่ก็ตื่นเต้นเมื่อนั้นเพราะงานแบรนด์ล้วนค่ะลูกค้าจ๋าไม่ต้องไปหาให้ยากค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ที่บัคเรามีค่ะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใครหาที่อื่นไม่มี
ค่ะ
ที่เรามีนะคะลาคอจ้า
ใช่ค่ะบา สเหมือนกันค่ะอ่ะลูกค้าจ๋าอันนี้นะคะ ขออนุญาตรีวิวประมาณการนะคะ ลูกค้าจ๋าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราต่อรายการต่อไปให้ลูกค้ากันเลยนะคะ ลูกค้าจ๋า
เราไม่ต้องปิดไหมเราต่อเลย
สำหรับ เราต่อเลยเอาได้ค่ะ
<laughs> ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้
กล้องสองอันจับเลย
ก็สองอันมาจับเลยค่ะตั้งกล้องอีกอันหนึ่งเลย
ใช่แล้วเราก็ไปอีกกล้อง
<laughs> เก่งอีกแล้ว
เก่งอีกแล้ว
มาเวเก่งอีกแล้วเรา
พักหายใจบ้าง <laughs> ลูกค้าจ๋าหมวดนี้นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ เป็นงานเสื้อโปโลชายแบรนด์ล้วนนะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นงานยุโรปล็อต BR นะคะ ลูกค้าจ๋าถุงนี้แพ็คนี้นะคะ น้ำหนักอยู่ที่ 25.75 กิโล คิดเป็นกิโลกรัมละ 500 บาท ราคาอยู่ที่ 12,875 บาทค่ะจำนวนตัวนะคะเป็นเพียงประมาณการนะคะ ลูกค้าจ๋าอยู่ที่ 100-130 ตัว เฉลี่ยแล้วนะคะ ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ 100 บาทค่ะ
สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะ จะเป็นทางไลน์ค่ะ Facebook ค่ะ เว็บไซต์ค่ะ IG หรือจะเป็นเบอร์โทร หรือจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะ บริษัทเราเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่9โมงเช้าถึง5โมงเย็นค่ะฝากติดตามใน2ช่องทางคือช่องทาง YouTube และ TikTok ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ